ครับสวัสดีครับ Papabenz Guitarshop ครับเราอยู่กับช่างบอยนะทำงานอยู่ตรงนี้ นะ กำลังประกอบ custom อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูในคลิปนี้เราดูตัวนี้นะไอตัวเนี้ย มันเป็นกีตาร์เขาเรียกว่าเป็นกีตาร์พวกโกดังอะนะเป็นสูตรเดียวกับที่ผมเคยชอบแนะนำไปอะว่าสมมุติว่าเรามีงบจำกัดเนี่ยเราทำให้อยากได้กีตาร์เสียงดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยเราควรจะต้องให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดในงบอะไรเงี้ยนะ ส่วนกีตาร์โกดังเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็คือกีตาร์โกดังมันเป็น ยี่ห้ออะไรมันก็ไม่รู้เนี่ยแต่หัวมันสวยนะ มันคืออะไร อะไรสันสันอะไรสักอย่างเนี่ย อ่านว่าแล้วบอย
เพอร์สัน
เพอร์สัน แต่หัวมันสวยนะมันมีความเหมือนมุกหรือเปล่าไม่รู้ ก็คือ ที่ทำเนี่ยก็คือ ที่ทำมาจากเดิมๆนะก็คือเปลี่ยนลูกบิดอันนี้เป็นลูกบิด Gibson ลูกบิดนี่เป็นลูกบิด Gibson เลย ลูกบิด Gibson แล้วก็ส่วน body ไม้เนี่ย เราดูข้างนอกเนี่ยมันดูเป็นมอฮอกเห็นไหม ดูเป็นมอฮอกข้างหน้าเมเปิล แต่ว่าไส้กลางเนี่ยมันเป็นไส้กลางเนี่ยมันเป็นเหมือนไอ้นี่เว้ยมันเป็นเหมือนไม้อัด มีไม้อัดทีเนี้ยมันก็โอเคมันก็ตามงบอะน่าจะไม่กี่พันบาทอะจำไม่ได้ละ 3-4 พันอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แต่ทีนี้ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือลูกบิด นะแล้วก็วงจรทั้งหมดแต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงปิกอัพ ปิกอัพที่เป็น humbucking เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวเป็นคลิปเหมือนคล้ายๆรีวิวว่าเสียงมันแบบนี้เพราะคนชอบถามว่า ปิกอัพที่เป็น humbucking เสียงอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหรือว่า รุ่นต่างๆอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าอันนี้เป็น humbucking แล้วกันวงจรลงใหม่หมดแล้วแล้วก็เป็น humbucking อันนี้เป็น Alnico 2 Alnico 2แบบ feel แบบวินเทจ นะพวก Les Paul vintage ทีนี้เราก็มาไล่เช็คแล้วกันว่า sound เป็นยังไงนะฮะ เสียงมันก็จะโปร่งๆนะถ้าคนเคย ชินกับ Custom Bucker พวก R9 อะไรพวกนี้จะเป็นโทนแบบนี้นะ แต่ถ้าคนชอบแบบว่า แรงๆอะไรเงี้ยก็ผมไม่ใช่แนวนั้นนะผมจะเป็น feel เป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดูข้างล่าง เราเพิ่มปิกอัพอันนี้ผมใช้ปิกอัพผสมนะแต่เพิ่มปิกอัพหน้าให้เยอะหน่อยเพื่อเร่ง gain เนี่ยนะชอบ <coughs> นะชอบ feel Les Paul แบบนี้นะ แบบว่า วินเทจวินเทจนะ เราไปดูปิกอัพหน้า pure นะครับ ทีนี้เรามาดูเช็ค Woman Tone นะครับ เช็ค Woman Tone ว่าเป็นไง ปิดโทนครับ เว้นวนต้องมีโทนนิดนึงเดี๋ยวผมเร่งโทนเร่ง gain ที่ amp นิดนึง เนี่ยโอเคไหม เช็ค harmonic เช็ค harmonic เวลาเราเล่นพวกวินเทจนะเวลาปิกอัพหรือว่าเป็นกีตาร์ตั้งแต่เราต้องเช็ค harmonic เช็คการ feedback ที่กำลังดี คือเราจะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยปิกอัพแว็กมาอย่างดีไม่หอนเลย100%เราจะไม่ใช่ feel นั้น เราจะ balance ระหว่าง สำเนียงความเหน่อแล้วก็อะไรพวกนี้นะ นี่เปิดโทนนะ เปิดโทนขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้ผมเปิดโทนสุดแล้วผมลด volume ให้มัน clean ดูแป๊บตัวหลังนะตัวหลังตัวบิด Woman Tone อย่างนี้แสดงว่าดีก็คือ Woman Tone เรามีวีดหลังเนี่ยถือว่าโอเค เนี่ยนะเสียง มันโอเคเดี๋ยวมาเพิ่ม แหลมมากขึ้นเพิ่มโทนมากขึ้น ประมาณนี้คร่าวๆนะครับส่วนราคาก็เดี๋ยวบอกไปเลยแล้วกันเดี๋ยวก็ต้องถามแน่ <coughs> สองตัวนี้4,800นะครับแล้วก็เฉพาะปิกอัพนะแต่ว่าวงจรก็แล้วแต่นี้เขาเปลี่ยนมาแต่ว่าวงจรนี้ทำมาได้สักพักแล้วก็เปลี่ยน pot 4ตัวมันก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรนะเราอาจจะเปลี่ยนแค่2ตัวก็ได้ทำตามงบอ่ะเพราะหลายคนถามว่าต้องมีงบเท่าไหร่จริงมันไม่จำเป็นต้องมีเยอะก็ได้นะเปลี่ยนแค่รูแจ็คเฉยๆมีสัก1,000อ่ะมีสัก800 1,000เปลี่ยนรูแจ็คแล้วเดินสายนิดนึงเดินสายเป็น Gibson ลงแค่นี้ก็เห็นต่างชัดเจนละฉะนั้นอันนี้ก็คือส่วนประกอบของคร่าวๆที่แบบว่าไม่งบน้อยที่ผมชอบแนะนำอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราคิด เขาเรียกว่า โดยรวมสมมติว่าคนยังไม่มี Les Paul แล้วจะซื้อ Les Paul ใช่ไหมสมมุติว่าตัวนี้ตี 4,000 ใช่ไหมมันก็แล้วแต่ว่าคุณอาจจะเจอ 3,000 ก็ได้แล้วแต่ความสามารถอ่ะ 4,000 ปิกอัพ 9,000 รวมเป็น 9,000 วงจรก็ประมาณ10,000 กว่าบาท 10,000 กว่าบาทถามว่า Les Paul เราได้อะไร10,000 กว่าบาทเราก็คงได้ Epiphone ซึ่ง Epiphone มาเสร็จปุ๊บก็ซามันไม่ได้แบบนี้แน่นอนเพราะว่าวงจรก็ต้องทำวงจรอีกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ตัวนี้ในราคาแค่ราคา10,000 กว่าบาทไม่เกิน 15,000 เนี่ย หรือคุณจะซื้อ Epiphone ที่ได้เป็นคำว่า Epiphone แต่ว่า มันก็จมๆอ่ะเสียงคุณก็ต้องมาทำอีกอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่มุมมองซึ่งสำหรับผมเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยคุ้ม ถ้าเกิดกำเงินหมื่นกว่าบาทแล้วจะเล่น Les Paul เนี่ยแต่ถ้าเกิดจะมากกว่านั้นปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นจะเปลี่ยนปิกอัพเป็น Seymour หรือเป็นรุ่นอะไรที่มันแพงเป็นรุ่น Gibson มาใส่ปุ๊บแพงกว่านั้นอีก อะไรพวกเนี้ยมันก็จะกระโดดอีกซึ่งพอกระโดดไปมากปุ๊บก็เฮ้ยซื้อ Gibson Les Paul ที่เป็นรุ่นล่างๆดีไม่ว่าอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมส่วนตัวคือชุดเนี้ยหมื่นกว่าบาทแล้วได้ sound แบบนี้ได้วงชุด ปิกอัพชุดวงจรแบบนี้แล้วก็กีตาร์ลักษณะแบบเนี้ย ซึ่งทุกคนก็เห็นว่าที่ผมบอกคือข้างในเป็นไม้อัดแต่ทุกคนเห็นมันเป็นยังไง sound มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นไม้อัดหรือมาฮอกด้วยซ้ำถูกไหม sound ผมว่ามันก็คล้ายๆ feeling พวก59ด้วยซ้ำถ้าเราชอบวินเทจถ้าเรา ชอบฟังเพลงที่เล่นLes Paul เป็นบลูส์เป็นคลาสสิกร็อกอะไรพวกนี้โอ้โห มันใช่ทางนั้นเลยนะก็ลองตัดสินดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่สำหรับผมแนะนำแบบนี้ถ้าสำหรับใครมีงบหมื่นกว่าบาทครับ